เหนียวบอกมันสวยเห็นป้าหวังใส่แล้วมันสวย
อ๋อ
เพื่อนเลย
บอก
อ้าวเห็นป้าหวังใส่
ใจอ่อนเลย
อ๋อ
เมื่อวานนี้ย่าบอกว่าสวยมากสีนี้ย่าชอบเลย
เอาโทรศัพท์ให้ย่าหนิงถ่ายให้มาเดินเข้าไป
จ้า
เดินเข้าไปผู้ที่โชคดีต้องไปยืนที่แท่นนะข้างบนเลย
จ้า
แท่นเขียว
อ้าว
ยืนแท่นเขียวเลย
พิธีนี้
แท่นเขียวเหนียวซับขึ้นข้างบนเลยข้างบนเลย
มีพิธีรีตองเถอะเนาะไม่อยู่นี่แหละอย่าขึ้น
อันนี้อ่ะ เขียวเหนียวซับใช่ไหมหรือเหนียวซับเหนียวนะ
จ้า
เหนียวค่ะเหนียวเหนียว
เหนียว
เหนียว
ไว้
อ้าวเหนียวก็เหนียวเหนียวมา
เหนียวไว้
เขียวเหนียวซับ
ใช่ไหม
เหนียวไว้
ถ้าเหนียวนี่
อ๋อ
เหนียว
เก็บไว้ใช่ไหม
อืม
ใช่ถ้าเหนียวนะเก็บไว้อันนี้เหนียวเหนียว
ไม่รู้แหละผมพูดมา2 ปีแล้วเหนียวอย่างเดียว
เหนียวมา เนาะเหมือนกันลุงจิมค่อยก็
เออ
เอา
เขียวเหนียวซับ
เจ้า
เซ็ตแล้วบอก
เหมือนกัน
เอวเนาะ
ไม่ประหวัง
อ่า
รู้อยู่
เจ้าวัดไม่เจ้าวัดเจ้าต้องวัดแบบมาตรฐานคนอื่นเขามาเนี่ยเขาไม่เชื่อเครดิตเจ้า
L
เจ้าต้องวัดคอวัดแขนไปด้วยคือจะจดไม่จดก็ช่าง
รู้อันนี้ลูกค้าประจำเรารู้ไงไซส์
ไม่ ก็วัดเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยว FC ต่างแดนมาเดี๋ยวเขาจะมาวัดกับเจ้านี่เหมือนมาเลเซียเขาก็มาแล้วนี่แคนาดาเขามาแล้วนี่แคนาดาเนี่ย
ไม่ ได้
<laughs>
เท่าไหร่ big size แม่นี้ ไซส์อะไร
ไซส์ L
ไซส์
ไซส์ S
L รู้จัก
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไซส์ L
บอกว่าถือบ่ได้
ขอ
เอา
เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ โอ้โอเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ศรัทธาในองค์ปู่ปาริจิตนคราชนะคะเหมือนย่าเลย นะคะย่าก็ศรัทธาเหมือนกันนะคะ นับถือองค์ปู่นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ย่าที่ให้สุดย่ามา ขอบคุณขอบคุณ <laughs> ขอบคุณอะไร
ดีใจพูดไม่ออก
ขอบคุณค่ะพูดไม่ออกดีใจมาก
อวยพรเพื่อนหน่อย
ค่ะอวยพรให้ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญ
จะมาสิว่า ออกสื่อบ่มีแมสภาษีอันนี้อีกแหละ
อายุมั่นขวัญยืนนะคะอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงหายเจ็บ ปวดแข้งปวดขาหายเจ็บหายปวดนะคะมี แต่โชคลาภนะคะเข้ามาใน เฮงเฮงปังปังๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับจบภารกิจลูกจิมมี่เลยนะครับจบภารกิจนะครับผู้ใหญ่
ภารกิจ ผู้ใหญ่ใจดี
ใจดีท่านนั้นนะครับที่ศรัทธาองค์ปู่ปาริจิต
จ้า ค่ะศรัทธาองค์ปู่กัน
เพื่อนดูคลิปเมื่อเช้า
ค่ะ
เห็นย่าอาชีอ้อนค่อยไม่ไหวแล้วว่าจัดเลยกับแม่มาต่อยชุดหนึ่งเป็น 2 นะ
อ๋อค่ะสองค่ะ
ก็วัดเสร็จแล้วก็ประมาณสักนั่นแหละให้เวลาเพื่อนก่อนวันที่ 24เดือนหน้าเราก็ลำ
จ้าจ้า จ้า
โอเค
ใช้เวลา
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อยู่เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่า
ขอบคุณนะคะ
ตั้ง
คร
ขอบคุณค่ะ
เดือนหนึ่ง
ับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
จ้า อ่ะก็ยังไหว
วันนั้นน่ะวันลำน่ะเขาจะแจกอีกนะเพื่อนจะแจกอีกนะ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆว่างั้น
อ๋อ
เพื่อนจะดูว่าใครลำ
เถอะ เออใครลำดูดี
เพราะว่าเมื่อวานนี่เพื่อนดูแล้วแหละแต่ว่าเพื่อนบอกก็เลยให้คนที่จำเป็นก่อนเพราะว่าแอดมินเขาไม่มีชุดเลย
คนที่ไม่มี
ย่าก็วัดเรียบร้อย
ที่ป้าหวังค่ะที่ป้าหวังใส่เมื่อวานนี้อันไหนละป้า
ย่าเข้าใจหรือยังว่าชุดไหนนั่น
ชุดไหน
อันนี้ละเสื้อค่อยได้อันนี้แมน
เสื้อตัวนี้เนี่ยที่เจ้าใส่เมื่อวานนี่
นั่นไงน่ะ นั่นไง
ใช่
แล้วผ้าถุงเจ้าล่ะ
ย่าน่ะสวยไหมน่ะ
ผ้าถุงก็อยู่ข้างในแบบนี้แหละค่อยเอาไว้ข้างในของค่อย
สวยไหม สวยไหม
ไม่มันสีเหมือนกันนะป้าหวังเจ้าใส่เมื่อวานนี้นะ
นี่ เออเหมือนกันนี่ไงผ้านี้แหละ
อ๋อ
ผ้าตัวนี้แหละเพราะว่าค่อยซื้อมาวันนั้น
เอ อย่าว่าสวยมากเลยว่า
เออวันนั้นมันซื้อมา 10 กว่าเมตร
เด่นเลย
เพื่อนก็จะพยายามให้มัน
สวย จ้ะ
นั่นแหละให้มัน
เพิ่มเรื่อยๆให้สีเท่ากันนั่นแหละ
คือว่าไม่มีสี
ใช่
แต่มันจะ
อื่นแซม
คือดำดำค่อยๆออกไปดำ
ปัญหา
อืม
ดำแถบเขียวนะ
คนยะไอ้พระหวังจะหาสีเดียวกันมาได้ตลอดไหมเดี๋ยวจังหน่อยว่าหมดอีก
ค่ะ
เฮ้ยอันนี้โบเบิร์ดดอก
<laughs> ไม่หมดนะ
ไม่หมดมันเป็นผ้าอันนี้นะไม่หมดจ้ะ
เจ้ารีบโทรไปได้แล้วตีนสิ้นน่ะ
ค่อยเพราะว่าตอน
แต่ว่าต้องผ้านี่นะ
เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ตัดอันนี้ไปในร้านเขาก็บอกว่าสีนี้มั้นก็เลยได้อันนี้มา
โอ ยโอ้โหพูนมาแล้ว ป้าแตน
เพราะมันไม่ใช่ผ้านี้เหรอมันคนละผ้าเหรอ
กับแอดมิน
คนละผ้าอันนี้มันหมดแล้ว อันนี้ค่อยซื้อมาจากงานกาชาดนะได้
ซื้ออะไรมา เลี้ยง
ก็วันนะ
คนงาน
เศร้าก็เม็ดพาตำเอานะบ้านนี้พา
ส้มตำ
แพงเท่าไรเม็ดละร้อยได้ค่อยจังหวะอยู่ค่อยซื้อ
ไป ตามไป
เศร้าเม็ด2,000 เลย
อ้าว อะไรไปไหนน่ะโอ้ป้าแตนมาเนี่ย
โอ้ตามไปดู ป้าแตนซื้อ
เอาอะไรมาฝากบ้าง
อะไรมาฝากช่างนะคะทำบ้านนะคะ
ไม่ฝากเลย
ฝากลุงนะคะ
ไม่ฝากเลย
ฝนตกฝนตก
เดินเหมือนทหารเลยว่าอะไร
แปลงนี้ล่ะ
ไอ้มีบ้าไม่ได้ว่าอย่างครับรถแล้วเนาะ
บอแมนมันก็มาจมน้ำหลัก
อ่า
อ้าว
ให้เพิ่นไปซื้อเอง
จมหยังหนู จมหยัง
แปลงท่าดีนี่
โอ้โห แต่งทาสีลืม ฝนก็ตกแล้วนะคะ ฝนก็ตก ซื้อต้มตำกันมาเยอะเลย
ย่าหนิงก็มากับป้าแตน
โอ้ยบอแล้วย่าหนิงก็มา ดู ซื้อส้มตำมาน่าอร่อยเลยนะคะมากับแอด มาอยู่ที่ร้านป้าหวางพอดีมาถ่ายแอดมิน เขาทำงาน เอาไปให้ อาหารไปให้ ช่างนะคะ ไปดูนะคะ ทำห้องครัว ยังไม่เสร็จแต่ก็ คงได้เยอะแหละ
เอาเสียงออกเลย
เจ้า ฮะ
เอ็ดไส้ไปตัดผมก็รอเจ้าไปให้งานให้การเลยบอกมาแล้ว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 
โอ้ อยู่ตอนเช้าโผ
เห็ดก่อนแล้ว
มาเหรอมาจมเลย
นะพี่
มาแม่นแอปใช่ข่อยมาคุมงานข่อยแต่มาเห็นงานเนี่ย
ไอ้แค่งานการมาสั่งไม่จะพาก็พา
ว้ายบ่ว่าแล้ว
หนูมาทำงาน
ข่อยมาคุมงาน
หนูทำงานแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า
เออ
เอ็ดไส้หากระจับเล็ก
ว่าแต่มาจับเนี่ยเจ้าก็มาย่องแล้วเนาะว่าเป็นจังซี่ผู้ใดสิอยากเฮ็ดน้ำน้องแต่ผู้เดียวแหม่
โอ้
ไล่เขาใส่ผ้ากันแค่ยัง พาแต่ผู้เดียว
อันนี้เอาไปให้อันนี้ไม่
อันนี้น้อง
ไปบอกแอปใช่เมื่อไปจะมากันเฮ็ดเองบอกไป ไปไปไปเอาบอกเมื่อไป เออบัดนี้ผู้ใดสิอยากเฮ็ดน้ำละบัดนี้นะ
ไปเลย ไม่ได้มา
เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ตึมๆเหมือนน้องผู้เดียวแหม่
น้อยใจ
เอามาวางไว้แล้วก็ไป
น้อยใจแล้วบ้านี่ชิดให้แม่ให้ชิดให้แม่ชิดให้แม่
หนีมาบ้านเฮาบ้านนี่
ให้แม่น้อยใจละให้แม่ อ่านบอกให้ให้แพ้หัว ไป ไม่ใช่ อะไรออกใช่ ตอนนี้เป็นการเก็บข้าวเก็บของนะคะ
ป้าซื้อส้มตำ
เก็บข้าวเก็บของ
ช่างนะคะเนี่ย
นี่ว่าส้มตำมาฝากช่าง
ส้มตำฝากช่าง
ป้าส้มตำทะเลด้วยนะ ไม่ได้ธรรมดานะทะเลหอย
ส้มตำ
อ๋อทะเลนะนี่แม่มาต่อย โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> มาต่อย แต่ข้าก็ซื้อมานะเมื่อเช้านี้นะก็ยังไม่ได้ตำ
เอาละตัว
โอ้ยสีขวางใจด้วยน้องใจ ปล่อยมาหกเจ้าบอก
เอาละตัวนี่
โอ้โห
เอามันอยู่ เอาไปเรื่อยๆได้บ่
กำลังคำนวณอยู่
กำลังคำนวณอยู่
ลุงก็กับแอดไข่ก็มาจากตัดผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังช่วยลุงทำงานอยู่นะคะ
10 นิ้วพอไหม
ตอนนี้วัดที่จะ ทำ อะไรอีก
สามครับ ในร่างเครื่องมือครับ
ที่มันบอกว่าไง
แอนค่อยมาจากแคนาดานะวันนี้นะ
อ้าวโอ้ลืมดู
โอ้ยทำไมไม่ดู อ้าว morning
ไม่ใช่ Good afternoon
ไอ้ Good morning โอ้ยไม่ใช่ Good afternoon
Where are you
จบคลิปก่อนนะคะ
30